เป็นไงบ้างครับ
วงคืออันนึงที่มันฟังยากเลยคือแบบว่า
อืม
sound มัน
มันรวมๆมาไปหน่อยนะมันแบบ
มัน เออมันมันมันเป็นกล้องที่ถ่ายทั้งฮอเกิดขึ้นไงมันเลยบอกยากว่า
อืม
balance มันยังไงแม้แต่เสียงร้องมันก็ฟังยาก
อืม อืมอืม
เพราะมันเป็นเสียงกับ ฮึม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 จาก
ซึ่งมันเสียงกล้องด้วยมันเสียงอะไรก็ไม่รู้ด้วย
เออ
คือแบบว่ามันมีเสียงรบกวนเต็มไปหมด
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิก็เลยอาจจะวิจารณ์ยากนิดนึงครับอาจจะรบกวนน้องวงมีมี
อืม ครับ
Meepo อ่ะ Meepo เนี่ย
อ่า
ส่งที่เป็นตัวแบบในห้องซ้อมก็ได้
อืม
สักอีกสักทีนะมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะ
ฮะ เออ
ไม่งั้นมันแบบผมไม่รู้ว่าจะไม่รู้เขาเล่นดีหรือเปล่าเขาอาจจะเล่นดีก็ได้แต่ว่า room ที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่
เออเออเออ
support การเล่นคอนเสิร์ตก็ได้
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังสามารถส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผม
ครับ
สำหรับน้องคนไหนที่มีไอเดียในการที่จะ cover พี่ๆ เอ บี Normal เนี่ยส่งกันเข้ามาได้อีกนะครับคลิปไหนเจ๋งมีรางวัลจากมือพี่ๆ เอ บี Normal ในวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้เลย
ครับ เออ ถูกต้อง
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C-band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม music ดอท คอม สแลช live gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี